ในที่สุดก็เสร็จนะครับ อัดวิดีโอกันลืมไว้ก่อนดีกว่า คือไม่ได้มีความสามารถในการแต่งเพลงอะไร เรียนพละศึกษาครับ ก็เล่นกีตาร์เป็นเฉยๆชอบฟังดนตรีชอบเล่นกีตาร์แต่ก็เล่นไม่เก่ง แต่งเพลงขึ้นมาได้ก็ฮึมเอาใช้ฮึมฮึมฮึมหาเมโลดี้เอาวันนี้ก็เริ่มได้ใส่คอร์ดครับเพลง ยังไม่ได้ตั้งชื่อยังไม่ถูกใจ เดี๋ยวเรามาฟังเนื้อเพลงก่อนดีกว่า เมื่อก่อนนั้นเคยสงสัยว่าทำไมวันทองต้องตายมันเทียบไม่ได้กับความเลวร้ายที่คุณแผนเคยทำเพียงได้แค่สงสัยคิดในใจถึงความเป็นธรรม เรื่องราวความหลังที่ถูกปลูกฝังครั้งสมัยเรียน แต่มาวันนี้นั้นรู้ดีหัวอกผู้ชาย เวลาโดนทำร้ายทรมานเจียนตายมันเจ็บแบบนี้ สิ่งที่เธอทำนั้นมันเหมือนฆ่ากันให้ตายอยู่ดี ความทรงจำที่มีหลอกหลอนทุกที่ให้ฉันตายทั้งเป็น ทำเพียงได้แค่สงสัยคิดในใจถึงความเป็นธรรม เรื่องราวความหลังที่ถูกปลูกฝังครั้งสมัยเรียน แต่มาวันนี้นั้นรู้ดีหัวอกผู้ชาย เวลาโดนทำร้ายทรมานเจียนตายมันเจ็บแบบนี้ สิ่งที่เธอทำนั้นมันเหมือนฆ่ากันให้ตายอยู่ดี ความทรงจำที่มีหลอกหลอนทุกที่ให้ฉันตายทั้งเป็น มาจนวันนี้ฉันจึงรู้ดีหัวอกผู้ชาย โดนเธอนอกกายโดนเธอนอกใจมันทรมานแบบนี้ สิ่งที่เธอทำนั้นมันเหมือนฆ่ากันให้ตายอยู่ดี ความทรงจำที่มีหลอกหลอนทุกที่ให้ฉันตายทั้งเป็น ชีวิตของลูกผู้ชายมันถูกยามไม่ได้มันเหมือนตายทั้งเป็ น ไม่โกรธไม่เกลียดอะไรแต่กลับไปไม่ได้มันเหมือนตายทั้งเป็น วันนี้ฉันจึงเข้าใจ ที่วันทองต้องตาย เพราะเธอทำให้ ขุนแผนตายทั้งเป็น ก็ ฟังก็ยังคอร์ดยังไม่ค่อยลื่นหูเท่าไหร่นะครับ ติดขัดบ้าง เดี๋ยว 80% 100% เมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาเล่นให้ฟังใหม่แล้วกันนะครับ ไงก็ฝากตั้งชื่อเพลง คอมเมนต์ใครมีความรู้ความสามารถเรื่องการแต่งเพลงอะไรก็แนะนำกันเข้ามานะครับผมจะได้ปรับปรุงและพัฒนาต่อไปครับผมขอบคุณครับ